สวัสดีเพื่อนๆยามเช้านะคะ วันนี้ วันนี้แม่ค่ะ เตรียมตัวไปทำงานอีกแล้วค่ะ ดูน้อยนา แม่ห่อไว้นะทุกคน เนี่ย ถ้าไม่ห่อจะไม่ได้กินเลยนะทุกคนเอ๋ย แม่ก็เลยห่อซะเลยค่ะ นี่เห็นไหม เพราะว่ากระรอกจะมาเจาะนะทุกคน กระรอกเริ่มจะแก่แล้วนะทุกคนเนี่ย เนี่ยแม่ห่อไว้เห็นไหม นี่ค่ะ ถ้าไม่ห่อก็ไม่ได้กินนะ พี่ มาทำไมลูก เดี๋ยวแม่จะไปทำงาน ดู ดูนางท้องแก่มากเลยเพื่อนๆดู เห็นไหม ตามแม่มาทำไมเข้าไปนอนบนบ้านเลยนี่ค่ะ อ้วนตุกปุกเลยดูท้องแก่มากเลยทุกคนเห็นไหม นางท้องแก่มากเลยค่ะ จุ๊มเหม่งของแม่ โอ๊ย นี่ค่ะ แม่ก็จะเตรียมตัวไปทำงานนะคะ ทุกคน หลังบ้านเรานี่เองค่ะ แม่จะไปเดิน ไม่ใช่เดินนะ มาเก็บสายน้ำหยดที่เราวางไว้ ตอนนี้ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วค่ะ ข้าวโพดนะคะ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วของพี่ยูนนะทุกคน แม่ก็เลยมารับจ้างเก็บสายนะคะ ทุกคน ใครว่างมาเก็บสายกับแม่นะคะ ทุกคน ดูหน้า ดูแดดส่องหน้า นี่ อุ้ยนี่เพื่อนๆ จะอวดความแบบแม่ปลูกไว้ นี่เลยค่ะ กระชายนะคะ ทุกคน อันนี้กระชายที่แม่ปลูกไว้นะคะ นี่ที่หลังบ้านเป็นที่ อันนี้เป็นของพี่ยูนนะที่หลังบ้าน เราก็เลยอ่ะ ปลูกกระชายดีกว่า เผื่อแบบได้ขุดแล้วได้ค่าขนม เหมือนที่อวดพี่พัชรีไว้นะว่า วันนี้เป็นเจ๊ค่ะ เจ๊กระชาย ประมาณนั้นเลย เห็นไหม ป่ากระชายเราหลังบ้านเรานะคะเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นป่าสักนะเพื่อนๆ นี่เลย เราก็จะมาเก็บ เก็บสายเก็บท่อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขารถมาเกี่ยว มันจะได้พอเก็บ อ่า พอเก็บเสร็จปุ๊บ หรือว่าเกี่ยวข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆ เขาก็จะหยอด ไม่ใช่หยอดสิ หว่านถั่วเลย หว่านถั่วมันหรือถั่วเขียวนะทุกคน ประมาณนั้นเลยนะคะ เกี่ยวเสร็จปุ๊บแล้วก็หว่านเลยค่ะ นี่ มาดู อุ้ยมีปลาด้วย ของนี้มีปลานะเนี่ย เนี่ยน่าตกปลามากเลยเนี่ย เป็นคลองเล็กๆนะคะ หลังบ้านเรา นี่ค่ะ แม่จะไม่ค่อยให้ น้องไข่มุกกับต้นข้าวมาหลังบ้านนะ ไม่ให้มาเลยค่ะ แม่จะไม่ให้มาเลยนะ เพราะว่ามันอันตราย อุ้ย ใครเดินเข้าไปอ่ะ เป็นร่องเลย ดูข้าวโพดนี่เลย แม่ไม่ดูข้าวโพดนี่ค่ะ เหลืองแล้วนะ เห็นไหมคะ กาบเหลืองแล้วเพื่อนๆ กาบเหลืองแล้วนี่ก็คือเตรียมเลยนะ ดู นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม ข้าวโพดฝักใหญ่มาก นี่เลยนะของพี่ยุนนะทุกคนดูฝักดิ ต้นต้นเลยอะ นี่ แม่ให้ดู ดู ฝักใหญ่มากเลยค่ะ ทุกคนเนี่ย ได้แถมอันนั้นด้วยนะ คือแน่นมากเลยค่ะ แน่น แน่นมากเลย เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเกี่ยวเสร็จเรียบร้อย พี่ยุนเขาก็จะหว่านถั่วต่อใช่ไหมเพื่อนๆหว่านถั่วต่อก็คือเราไม่ต้องทำอะไร ก็หว่านเสร็จปุ๊บพอถั่วขึ้นปุ๊บเราก็ฉีดยาคุม แล้วก็ป้องกันหนอนเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าเกี่ยวถั่วเสร็จปุ๊บอีก หยอดข้าวโพดอีกค่ะทุกคนนี่ ยี่สิบกว่าไร่นะคะ ทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวแม่ไปทำงานก่อนนะคะ